สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ MRT ห้วยขวางประตู1กันนะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปที่ศูนย์วัฒนธรรมนะฮะเดี๋ยวเราจะ ตามกันไปดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในที่ลานจอดมอไซค์นะฮะ นี่ เขาจะมาจอดมอไซค์กันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเลาะเส้นรัชดาไปศูนย์วัฒนธรรมกันนะ ตามผมไปกันเลย เดี๋ยวเราเข็นแป๊บนึงนะ มันเป็นฟุตบาท ฝั่งซ้ายมือก็จะมีของกินนะครับ ยิ่งตอนเย็นยิ่งเยอะ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นพระพิฆเนศห้วยขวางครับ เห็นไหมเอ่ย ตึกนู้นตึกนู้นตึกนู้น มั้ง ยิ่งตอนเย็นอ่ะ แถวเนี้ยคนจะเยอะ ฮึบ นี่ครับ ไปฝั่งนี้คือประชาสงเคราะห์นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ประชาราษฎร์บำเพ็ญ ไปตรงนู้นก็เส้นรัชดา เซ็นทรัลพระราม 9 จอร์จแฟร์ฮะ ส่วนขวามือของผมตรงนี้ก็คือ สี่แยกพระพิฆเนศห้วยขวางนะครับ ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งเยอะถนนนี่เต็มเลย เดี๋ยวเราจะข้ามทำอะไรแล้วก็เริ่ม ปั่น เด็ก เสียงดังยังเลย เราจะปั่นเส้นถนนรัชดานะ <laughs> อันตรายหน่อยดีกว่า น่ากลัวน่ากลัว ชิดขอบให้แล้วกัน ตกใจหมดเลย กำลังจะกดไฟแดงนะครับ แล้วก็เราก็กำลังจะข้ามทางม้าลาย แล้วเรากำลังจะเข้าไปในศูนย์วัดแล้วนะครับตอนนี้ นี่ ฝั่งขวามือเป็นอาคารวัฒนธรรมวิศิษฐ์นะฮะ แต่เราก็ไม่เข้าไปข้างในหรอกแต่เราจะปั่น รอบๆตรงนี้ดูวิวบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นมาปั่นจักรยานเล่นแล้วก็ออกกำลังกายได้นะที่เนี่ย คนมาออกกำลังกายเยอะเลย บรรยากาศก็ดีอยู่ใกล้ MRT ห้วยขวางด้วย ผม ขี้เกียจปั่นอ่ะ <laughs> รถเยอะอันตรายถ้าจันทร์ถึงศุกร์อ่ะอันตรายจริงๆครับ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็พอถูๆได้อยู่ แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์อะไม่กล้า กลัวรถเมล์เอาไปกินครับ รถเมล์เอาไปกินนี่ว้าวุ่นเลยนะ <laughs> ข้างหลังนี้ก็จะเป็น ลานจอดใหญ่แล้วล่ะลานจอดรถนะฮะสำหรับผู้ที่มาติดต่อหรือว่า ข้าราชการที่นี่นะ อันนี้ผมปั่นเป็นวงกว้างๆให้ก่อนฮะเดี๋ยวผมจะซิกแซกให้ เนี่ยตอนเย็นเขาก็มาวิ่งกันตรงนี้แหละ วิ่งกันไม่งั้นก็สวนตรงนู้น ชอบจัดงานบ่อยนะครับงานที่เนี่ย ลานวัฒนธรรมสร้างสุข งานใหญ่ๆก็จะมี โขนพระราชทานครับ ที่เนี่ยนะ กำลังรีโนเวทบูรณะกันเลย เราจะมาถึงทางข้างหน้าแล้วนะ สวยสวยสวย เดี๋ยวเราจะไปให้สุดทางแล้วเราก็จะย้อนกลับมานะฮะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นสำรวจเส้นทางกัน นี่เลยครับเรามาถึงข้างหน้าแล้วล่ะฝั่งซ้ายมือจะเป็นเส้นศูนย์วัฒนธรรมที่มาจากบิ๊กซีเดอะสตรีทนะฮะแล้วก็ไป จนถึงขวาสุดก็จะไปบรรจบกับเส้น เหม่งจ๋าย สามารถเข้าถนน พระราม 9 ซอย 17 ได้ด้วย แต่เดี๋ยวเราจะไปปั่นสำรวจเส้นทางกันนะ ที่นี่เขาเรียกว่าประตู 2 ครับ เข้าประตู 3 มาแล้วนะ ตรงนี้เดี๋ยวฝั่งข้างหน้านะฮะซ้ายมือข้างหน้าจะเป็นทางขึ้นที่ไปดูโขนพระราชทานกัน ถ้าตอนมีจัดงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ คนเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นที่ร่มรื่นนะผมว่าใครที่ชอบมาถ่าย งานถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายอะไรอะ ถ่ายวิวอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นอะ ซ้ายมือนี่จะร่มรื่นมากเลย เป็น location ที่สวยอะ มานั่งทำงานชิลๆก็ดีนะแต่ต้องพก Soffell มาด้วย เพราะว่ายิ่งร่มรื่นยุงยิ่งเยอะ <laughs> ฝั่งขวามือก็จะเป็นประตูทางออกประตู 4 แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราขับตรงไป ถ้าขับตรงไปก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เราจะไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวโดนดุ เดี๋ยวเราจะวนไปข้างหน้ากันดีกว่าครับ ส่วนใหญ่ VIP ก็จะมาประตูนี้แหละ ประตู5เดี๋ยวทะเลอร์ทะล่าขับเข้าไปเราพอวิ่งไล่คุมอีก บอกปล่อยเข้ามาได้ยังไง เขาบอกว่าลูกศรห้ามย้อนศรอะเห็นไหมล่ะ ได้ปั่นอ้อมโลกอีกรอบนึงอะ ประตูนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ ถนนศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะไปเชื่อมต่อกับ เดอะสตรีทรัชดาได้เข้าเส้นรัชดาไปห้วยขวางได้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะปั่นอ้อมอีกรอบนึงนะ เพราะเมื่อกี้เขาไม่ให้ย้อนศร อันนั้นนี่เป็นจักรยานนะ แต่เราก็จะทำตามกฎนะครับ ไปกันเลย ข้างหน้าเราก็จะเป็น CW ครับ Cyber World เมื่อเช้ามีฝนตกนะ ไม่งั้นผมมาปั่นตั้งแต่7 โมงแล้ว อันนี้9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้วนะเนี่ย แต่บรรยากาศวันนี้ก็ดีอยู่นะ นี่เรามาถึงแล้ว ประตู2เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเหนื่อยหน่อย ใครที่คิดว่าจะจอดนานๆเลยนะ ถ้าลานจอดรถเต็มนะครับ ถ้าจะมาดูโขนพระราชทานนะฮะ ให้มา ลงอาคารจอดรถเลยฮะ เดี๋ยวจะพาแวะมาดู สวยปะล่ะ ดนตรี ศิลปะ อักษร โบราณ เท่าที่ตาผมดูนะ ผมก็มองเป็นศิลป์ไม่เป็นหรอก <laughs> โอเค ว้าว มีสวนหย่อมตรงนี้ด้วยนะ ผมว่าสวนตรงนี้สวยดีนะ ออกแนวจีนหน่อยนึงนะ สวย location ที่สวยมากเลย เดี๋ยวเรา จะพาไปปั่นโซนนู้นกันดีกว่า เราจะไปดูยักษ์กัน ฝั่งซ้ายมือเป็นลานจอดรถครับ จอดได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินนะครับ เพราะเราจะไม่ปั่นขึ้นฟุตบาท นี่แหละ ตอนเย็นที่เขามาวิ่งกันอ่ะ ก็จะมาวิ่งในโซนนี้แหละครับ มีสนามตะกร้อนะ อาคารใหญ่ๆ อาคารวัฒนธรรมวิศิลป์นะครับ ที่ตอนที่เราเข้ามาต้นคลิปแรกๆเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่นนะ ตรงนี้ก็น่าจะปั่นได้แล้วมั้ง เรามาดูพระรามแผลงศรกันนะครับ ไกลเกินไปปะ <laughs> มีทั้งลานเปตอง วิ่ง นั่งชิล ตอนเย็นอ่ะคนเยอะตรงเนี้ย อ๋อ นี่เป็นเลนปั่นจักรยานของเราเลยนะฮะ แต่ก็ผุๆแล้วนะ สิ้นสุดแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะพาไปวนดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาปั่นไปโซนด้านหน้าที่เราเข้ามากันนะครับ บรรยากาศดี ข้างในซ้ายมือก็มีลานจอดเหมือนกันนะ ก็อาคารเดียวกันที่ผมบอกนั่นแหละ ว้าวสวยหรือเปล่า สวย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงเดินฮะ เพราะว่าอยากให้ ชมในวิวนี้มากเลย ข้างหน้านี้ก็จะเป็นการละเล่นนะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำมะเนี่ย สวยเลยล่ะรูปปั้น สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาเดินข้างหน้านะ ข้างหน้านี้ถ้าฝนไม่ตกก็เหมาะกับการวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะสิ้นสุดการเดินทางแล้วนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศไทยของเรานะฮะ ส่วนใหญ่จะจัดการแสดงโขนพระราชทานประจำปี แล้วก็มีงานต่างๆนะฮะ เยอะมากเลย ตรงนี้นะ จัดงานบ่อยมาก แล้วก็ พระเทพเสด็จบ่อยแล้วครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่ามาวิ่งนะ มาเที่ยว หรือว่าจะให้ผมปั่นไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แต่ขออยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่อย่าไปไกลนะ <laughs> ไม่มีแรงปั่น แต่ถ้าอยู่แถวเนี้ย ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ว่าอยากไปเที่ยวไหน อยากรู้เส้นทางเส้นไหนบ้างอย่างเงี้ย ถ้าดูคลิปผมเรื่อยๆก็ ดูไปเรื่อยเปื่อยแล้วกันเนาะ เปิดทิ้งไว้ให้ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ